แนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเกี่ยวกับการพัฒนาประสิทธิภาพการผลิตทางการเกษตรที่สำคัญคือ ทรงเน้นในเรื่องของการค้นคว้าทดลองและวิจัยหาพันธุ์ใหม่ๆทั้งพืชและสัตว์ที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ต่างๆเพื่อแนะนำให้เกษตรกรนำไปปฏิบัติใช้เทคโนโลยีที่ง่ายและไม่ซับซ้อน โดยมีเป้าประสงค์ให้เกษตรกรสามารถพึ่งตนเองได้ เช่นการปลูกสบู่ดำเพื่อผลิตไบโอดีเซล โดยทรงมีพระราชดำริว่าสบู่ดำน่าจะมีคุณสมบัติบางอย่างดีกว่าน้ำมันปาล์มในการทำไบโอดีเซล เพราะว่าต้นสบู่ดำเจริญเติบโตได้เร็วกว่าปาล์มน้ำมันและสามารถเก็บผลผลิตได้หลังจากปลูกไม่เกิน1 ปี กระทรวงพลังงานจึงได้จัดทำโครงการพัฒนาและสาธิตการทดลองผลิตไบโอดีเซลจากสบู่ดำขึ้น โดยให้เป็นโครงการนำร่อง การทำไบโอดีเซลชุมชนเช่นที่ตำบลทับมาจังหวัดระยองอันเป็นการพัฒนาพลังงานทดแทนที่เป็นรูปธรรมอย่างแท้จริง